ร่วมอาสาในการสู้รบ พระองค์ทรงมุ่งมั่นฝึกฝนไพร่พลทหารตลอดจนช้างม้าให้มีความชำนาญ เสด็จผ่าน แต่การกระทำของลักไวธรรมูนั้น พระนเรศวรทรงทราบโดยตลอด เพราะทุกครั้งที่เสด็จออกทำศึกสงคราม จะทรงส่งทหารออกไปสำรวจเส้นทางที่จะเสด็จผ่านทุกครั้งจนทั่วบริเวณ พระนเรศวรทรงม้าเข้าต่อสู้กับลักไวธรรมูอย่างกล้าหาญ ต่างฝ่ายต่างใช้กลยุทธ์เข้าต่อสู้ จนผืนพระสุธาสั่นสะเทือน ลักไวธรรมูเสียที ถูกพระแสงทูลของพระนเรศวรปักบนทรวงอก ลักไวธรรมูถึงกับผงะหงายตกลงจากหลังม้าสิ้นใจตายทันที นับเป็นวีรกรรมที่หาญกล้า ที่สามารถเอาชนะกงจักร กระทบฉัตรกั้นบนหลังพระคชาธานนั้นหักสะบั้น และสมเด็จพระเอกาทศรส ทรงช้างนามพระยาปราบไตรจักรเป็นคชาธาร ด้วยบุญญาภิวิหาร เกิดสุภนิมิตก้อนเมฆบนอากาศ บันดาลเป็นรูปเศวตฉัตรกางกั้นทางทิศใต้ เวียนเป็นทักษิณาวัตรทางทิศเหนืออยู่ตรงพระคชาธารองค์พระนเรศวร พระบรมสารีริกธาตุโตเท่าผลมะม่วง เห็นเป็นปาฏิหาริย์
เปียถ่ายไว้นะ
ไม่ถ่าย
เปียเร็วเอาไป
จนสุดท้าย พระยาตัก ได้กุดหัวสุกี้แม่ทัพอังวะได้สำเร็จ